เอาเลยครับผมจะก่อครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับซันคุงหรือว่า SKC นั่นเอง วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Among Us นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆของผมนั่นเองก็มาด้วยกัน8คนนะครับ วันนี้ก็ไม่
กูคือวันเดอร์แมน
วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาเล่น Among Us สักหน่อยนะครับ แต่ถ้าก่อนจะไปดูแล้วคุณก็กดไลค์ให้ผมเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ไป โอ้โห ผมปิดไมค์หรือยังอ่ะทุกคน อ๋อสงสัยจะปิดแหละ ว้าว เฮ้ย ไอ้กี้ น่าสงสัยว่ะ อยู่จอดี้ครับ ทิ้งขยะ <laughs> ยืนอะไรอะจอดี้ ซ่อมไฟ เอ้า โยงสายไฟ อุ้ยจอดี้อีกละ ผมว่าจอดี้ไม่ได้เป็นว่ะ นะ ผมสงสัยคนเดียวก็คือไอ้ท็อป ที่ไหนอ่ะ ที่ไหนอ่ะ ว่าหน้าแมนตาย
ห้องไฟห้องไฟเพื่อน ห้องไฟ
บานาน่าแมนตาย
อะไรนะ
บานาน่าแมนตาย
ใครเจอศพใครเจอศพที่ไหนครับ
ฮัลโหล กู เจอ
เจอที่ไหนไหม
ผม
กู
ในห้องไฟ
ห้องไฟอ่ะ
ดูเลยรู้เลยใครเป็น
ใครอ่ะ
ใคร
ผมว่าคุณคิวไม่ได้เป็น
ผมรู้เลยใครเป็นคน
ผมยืนโหลดอยู่ข้างบนน่ะ
หนึ่งแรกเลยอะ
ผมว่า
ผมรู้เลยว่าใครเป็น
คุณซัน
ผมว่าไอ้ท็อป
คุณซัน
ผมว่าไอ้ท็อป
ไอ้ท็อปไม่ได้เป็น
เออกูว่าไอ้
ยังไม่ขาดคำ
ไอ้ท็อปไม่ได้เป็น
กูว่าไอ้กัน
เลยครับ
ผมว่าไอ้ท็อป
หลักฐานยังไม่พอหรอ
ผมไอตอนที่ผมเดินผ่านห้องพยาบาลผมเห็นไอ้การมัน ผมเลยลองวิ่งไปเช็คที่ห้องตัดไฟดูว่ามีคนตายเปล่าก็เจอศพจริงๆอ่ะ
โอ้
ผมอยู่ที่ห้องพยาบาลนะตอนแรกผมก็วิ่งไปทำ quest ข้างบน
ผมสงสัยไอ้ท็อป
มันมีโหลดอยู่ห้องซ้ายใช่ไหมทางยิงปืนอะมันอยู่ข้างบน
บอกเลยไอ้ท็อปไม่ได้เป็น
เพราะว่าไอ้ท็อป
ผม skip นะ skip นะ
skip ก่อนแล้วกันให้
บอกเลยไอ้ท็อปไม่ได้เป็นแน่
กูเกือบออกไปนอกอวกาศแล้ว
ไอ้ท็อปไม่ได้เป็นแน่
กูจะจับตาดูมึงไว้ไอ้ท็อป
ผมมี quest ที่ขยะนะ
ก็มาดีครับ
<laughs> ผมสงสัยท็อปจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เดี๋ยวมาดูไอ้เวน มึงทำไอ้เวฟ เฮ้ยโอ้โหเกิดความเลื่อมใสไปจะตามไอ้เวฟไป <coughs> ไหนดูสิ นี่ไง quest ในห้องไฟ เออจะ คุณคิวกับไอ้เวฟผมไว้ใจ 100% ว่าเขาไม่ได้เป็น ผมสงสัยคุณมาร์ค ไอ้เวฟจะหนี เอา จอร์ดี้ left the game ทำไมต้องออกด้วยอ่ะ แย่และ ดาวน์โหลดแป๊บ ทำไมต้องออกด้วย เดี๋ยวเสร็จละมา เล่นต่อไป โอ้โหทำไมเขาต้องตามผมมาตลอดด้วยวะ ถ้าไอ้ท็อปตามมาผมวิ่งหนีเลยนะเอาจริง เอาทำไมคุณมาร์คตามผมมาตลอดเลยอ่ะ เอาแย่แล้วเขาเป็นหรือเปล่าวะ เอ้ยไฟดับไฟดับ เอาแย่แล้ว ต้องไปซ่อมไฟ ไอเวฟซ่อม ไอเวฟไว้ใจได้ เฮ้ยโควิด
สีขาวครับ สีขาวครับ
โควิดผมก็นึกว่าโควิดเป็น
เดินผ่านมาทำไมครับ เดินผ่านศพมาทำไมครับ คุณสีขาว
เงียบด้วย ลืมเปิดไมค์หรือเปล่า
คุณสีขาวนี่
สรุปนี่คือโหวตใคร
ใครอะ
สรุปคือโหวตใคร
ปวดไอ้ท็อป
อ้าว
เฮ้ยเอาดีๆ
สีขาวมันเดินผ่านศพ
จริงจังเลย
นั่นผ่านศพแล้วไงเขาอาจจะกด report ไม่โดนก็ได้ อ่ะกูโหวตสีขาวไปเลยอ่ะ
โอ้มันแบบ อยู่ตรงหน้าเลยนะมันเดินผ่านแบบเข้าไปในห้องอันนั้นอะ
เออเราโหวตด้วยเออเราโหวตด้วยเออโหวต ไปเราโหวตด้วยแล้วกัน
ไอ้สีขาวไม่พูดด้วย
ไอ้เหี้ยสองคน
เกือบแล้วไปเกือบไปแล้วมึงไอ้ท็อปเกือบกูโหวตมึงแล้ว
ก็กูโหวตตัวเองนี่นะ
ฝากด้วยคุณท็อป
เอ้า ไอ้ เอาเย่แล้ว
ปิดไมค์ครับปิดไมค์
แย่แล้วโอ้โห กดปุ่ม emergency ห้างไม่รอดแน่ท็อปไอเวน
อ้าว
อ้าว
กูไอ้กี้กูไอ้กี้
อ้าว
กูยังไงเอาเพื่อนกู
ใช่
กู
ให้มึงพูดกูยังไงกูทำอะไร
มึง บอกเลยดี
กูทำอะไร
มึงกับกูสติ๊กกันได้แล้วเพราะมึงกับกูเห็นกันทำ quest ใช่ไหม
เออ นี่ก็อยากไง มึงไม่รอดแน่
ใช่ยิงขยะ
กูก็เพิ่งไปทำ quest อยู่ที่ห้องที่ ที่ควบคุมยานอะที่ขับยานอะ ที่ต้องไปเชื่อมไฟอะ
ไม่ทันนั่นแหละเพื่อน
กูเพิ่งทำเสร็จ โอ้
ไม่ทันนั่นแหละเพื่อน
อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
บอกเลยนะ
อะไรมา แล้วแต่มึงเหอะกูไม่โหวตหรอก
นี่โบทไอเวฟ
ไม่แน่กูไม่ทำหรอก
ปวดใครอ่ะ
โบทไอ้กี้
อ๋อ ไอ้ท็อปอ่ะ
แพ้โอแย่ละ
ที่เราชนะ
เราชนะละ
ไม่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เราชนะละ เฮ้ย
เย่ไทยชนะ ไทยชนะ
เอ๊ะนักสืบว่ะ
ไอการมีการตายแล้วบอกฝัง นึงอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยเอ้ย จะเป็นได้ไงอ่ะ เฮ้ย คิวอยู่ไหนวะ <coughs> มันหนีเลย มันรู้อ่ะเอาจริง เล่นมุกเดิมไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ฆ่าไล่ดีม โธ่ <laughs> ไม่ซ่อมออกซิเจนกันเหรอ อ่ะ ไอเว็บซ่อมมาละ ไปข้างบน ฆาตกรยังไม่ได้ออกโรงเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อุ้ย <laughs> ไอ้รอบโดนฆ่า ที่ไหนอ่ะ
ใครอยู่ที่ไหนอะ
ผมอยู่ห้องแอดมิน
ผมอยู่ห้องสายไฟ
ผมอยู่ห้องกล้อง
อยู่ห้องขวาสุดเลย
ผม อยู่
แม่งมี
อยู่หัวลำอยู่หัวลำ
เพราะ ใครเจอศพข้างบนหรือข้างล่างอะ
เจอ
เออเจอศพที่ไหน
เสริมห้องนี้แหละครับ
ห้องนี้ล่ะห้องไหนอะฮัลโหล
ครับ มันอยู่
ห้องนี้ละห้องไหนล่ะไอ้สัตว์
เออ
ห้องไหนอะ
ไอเวน
ห้อง เกิดอะ
ฮะ
อะไร
ฮะ
ห้องปุ่มห้องปุ่ม
ห้องเกิด
ไหน
เจอเจอเจอ
ห้องปุ่มไม่ ห้องปุ่มอะรับประกันไม่ใช่คิวแน่
ใช่
ไม่ใช่คิวเพราะมึงเดินข้างล่างถูกไหมคิว
ผม
อืม
ผม
ใช่ไหมมึงกับกูเดินอยู่ข้างล่าง
เดินสวนกับคุณกี้มาคุณกี้เดินมาจากข้างบน
ใช่
ฮะซุกี้ใครวะ
ใช่แล้วผม
คุณกี้
แล้ว ผมดูกล้องอยู่แล้วผมดูกล้องอยู่ เออแล้วผมดูกล้อง ผมยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
แน่ใจเหรอดูกล้องเมื่อกี้ผมเดินผ่านยังไม่เห็นใครดูกล้องเลยนะ
ก็
เฮ้ยเห็นอยู่
ผมเข้าไปดูแล้ว
เห็นแดงๆอยู่นะ
ผมอยู่กับคุณคิวเนี่ยผมอยู่กับคุณคิวเนี่ย
ผมเพิ่งทำ quest เสร็จ ผม
เห็นกล้องอยู่
ผมเพิ่งทำ quest เสร็จ
แล้วใครเป็นอ่ะ
งั้น skip ก่อน
ใช่
ไม่
แล้วกัน
ไม่มีหลักฐานอะ skip ก่อน
ผมเห็นอีกิตี้อ่ะผมไม่ใช่ผมเห็นไอ้สี
skip ก่อน skip ก่อน
skip ก่อน
เหลืองอ่ะอยู่ข้างบนอ่ะข้างบนสุดเลยอ่ะผมเห็นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวผม skip ก่อน skip ดีกว่า
โอเคกูโหวตปันๆโหวตตัวเองดีกว่าปันๆแม่งเลย
เดี๋ยวดูผมทิ้งขยะด้วย
ปิดไหม
ลืมเปิดไมค์ให้สีเหลืองว่ะ เฮ้ยแม่ง รอดได้ไง แล้วมันมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ย คิวยังอ่ะ เราวิ่งกลับไปดูดีกว่าว่ามันทำอะไร อ๋อ ไม่เจอคนเลย ว่าจะกดคิวสักหน่อย ห้องนี้ไหมวะ มันวิ่งหาศพ นี่ไงคนดูกล้องอยู่นี่ คุณคิว
ไม่เนียนไม่เนียน
ใช่เหรอ
คุณซันไม่ได้จะสารภาพก่อนไหม
ไม่มีผมไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ฆ่าแล้วใครเดินผ่านมาวะไม่เนียน
ไม่ใช่ผม
ไม่เหลือ
ผมมี quest สแกน
quest สแกนอยู่ข้างบนแล้วคุณเดินผ่านมาทำไมคุณไม่กดโหวตศพเอาเดเอาเด
ไม่ ถ้าไม่โหวตผมจะพาไปดู quest สแกน
ไม่เห็นก็ถือว่าไม่ใช่ เพราะเมื่อกี้เดินผ่านมา เพราะมันเปิดไฟด้วยมันก็ต้องเห็นดิ เออ เดินผ่านมาเมื่อกี้เลยเห็นเต็มเลยอะ
อ๋อผมมี quest สแกนนะผมยังไม่ได้ทำด้วย เอาดี
ผมเห็นเมื่อกี้เลยอะ เออ เมื่อกี้เลยอะ
ผมมี quest สแกน
กูเดินผ่านมาสายไฟแล้วคุณกี้ก็ออกก่อนใช่ไหมคุณเวฟก็ออกไปก่อน
ให้เขาไปสแกนก่อนก็ได้
ใช่แล้วคุณเวฟเขาเดินไปทางนั้นเว้ยแล้วกูเดินไปปุ๊บกูเห็นคุณซันวิ่งผ่านตัดหน้ามากูเลยเว้ย
ไม่ใช่คุณเหรอเก่าหางี้
เออ
เอาแล้วแต่
เอ้า
อ้าว
โอ้ย
โอ้โห
ดีจริง
เอ้ย แม่ง เชื่อผมได้ไงวะ ให้เชื่อผมได้ไงอ่ะ นี่ เชื่อได้ไงอะผมยังอึ้งอยู่เลยเนี่ยมาโถ
โอ้
บอกแล้วไม่เชื่อกูบ้าง
เวรนะ
ได้ไง
แม่งโหวตกู ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เชื่อกูกันวะ
แล้วมันเป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคน
ไม่เชื่อกูได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย
จริง
ใครบวกกูมั่งเนี่ย
ไม่ใช่ผมนะผมกด skip นะ
ที่รู้มีแค่คิวแน่
เจอล็อกบ้าน เฮ้ย
เชิญลง
ไม่บ้านโอเค
เชิญลงบ้าน
ไม่ได้เป็นครับ โอ้โหแม่งโกหกไม่ไปอย่างเนียนผมเลยโอ้โห แม่งอึ้งตัวเองเหมือนกันว่ากูทำไปได้ไง เอา ปิดไฟด้วย ยังไงแล้วก็มี quest ยืนยันตัวตนอยู่แล้ว อ่ะ โควิด -19 เปิดไว้ก็
ไวเกิน
ให้กูทำ
ตายเลยเหรอ
ให้ผมทำ quest ก่อนก็ได้ไหม
ไวปันวอก
ผมเจอโควิด-19 อ่ะ
ใครเดินใกล้โควิด-19 มากที่สุดอะ
ไวปันวอก
คุณเว็บคุณเว็บคุณเว็บใช่คุณเว็บเรียนกับโควิด
ว่า
คุณเว็บเรียนกับโควิด-19
ไม่ผมไม่ได้โควิด19ผมไปแก้ไฟครับผมไปห้องไฟ
ไม่ล่าสุดผม
ใช่
ไม่
สารพันเกลียวหล่อลื่นคู่นี้
ผมเห็น อยู่เขาแก้ไฟนะ
ไม่เพื่อน ล่าสุดแค่กู
โอ้
แค่ล่าสุดไม่ใช่แบบตลอด
ผมเห็นในเว็บน่ะกำลังแก้ไฟอยู่แล้วผม
คิวสมพันธ์เกลียวหล่อลื่นพวกเราต้องมาแล้ว เชื่อกู
เออใช่เออใช่
ใช่ไหมใช่ไหมคุณการ
เว็บ
ใครตัวสี
ผมว่าไอ้ท็อป
คุณซันกับผีดิ
อะไรนะมา
ผมว่า
มา
ผมอยู่
ไอ้ท็อป
เก้า
ด้านล่าง
ผมว่าไอ้ท็อป
เออเออว่ะใช่ใช่
อ้าวกูอีกแล้วเหรอ
ใช่ ไอไอเว็บมันแก้ไฟอยู่ไอเว็บมันแก้ไฟอยู่
กูว่ามึงไงไอ้ท็อป
ผมกำลังไปแก้
เอ๊ะคุณเวสเราไปเป็นนักสืบด้วยกันดีกว่า
ใช่ สีแล้วโห
เรา
ผมคือเชอ
ผมเชอร์ล็อกโฮม
ร์ล็อกบ้าน
ผมเป็นเชอร์ล็อกโฮม
ผมว่าไอ้ท็อปผมโหวตไอ้ท็อป
ใช่ผมก็โหวตท็อปนะ
อ้าว
เออ
ผมโคตร
ทำไม
ได้
สนใจ
โหวตไม่
หลักฐาน
ท็อปเลย
ได้วะเนี่ย
ผม
อ้าว
ไอ้มาร์คแม่งกลายเป็น
ผมไม่รู้นะ
เออ
มาร์คกลายเป็นผีไม่มีที่สิงสถิตแล้ววนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
ไม่เป็นไร
ผมไม่รู้นะ
เอ้า
ผม อันนี้
เกือบไปแล้ว
โ
ผมไม่รู้นะผม
มึงไง
ห
skip นะ
เวน
โอ้
โอ้ทำไมไม่โหวต
อันนี้ผม
ผมกันอ่ะ
ก็มึงไม่โหวตตัวเองไงเวน
อุตส่าห์โหวตตัวเองแล้ว
ตายฟรีเลย
กูโหวตแล้วตัวเองอ่ะ
เป็นไหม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 
เขาจะกล่าวหาสักหน่อยไอ้ท็อปมาทำตัวน่าสงสัยมาก เออเวลามันโกหกมันโกหกเงียนจริงเว้ยไอ้เชี่ยนี่ กูไม่ซ่อมเหรอไงอ่ะ ไปทำ quest อ่ะ เออ มี quest ข้างบนนี่ด้วย เฮ้ย เอานี่ไง โอ้โหแม่งมาชุลมุนอะไรอยู่ตรงนี้เอออีกสองคนที่ผมสงสัยก็คือคุณกันกับไอเวฟอะ เอาจริง แม่งจะไปด้วยกันอะไรไม่โอ้โห กลัวไอ้ท็อปฆ่าผม อะไรอ่ะกดทำไมอ่ะ
อะไร
อุ้ยกำลังทำ
คุณท็อปเดินมาหาผมทำไมอ่ะ
นั่น
เออผมบอกแล้วไอ้ท็อปเป็น
ผมไม่เดินผมมาทำ quest ที่ห้องไฟอ่ะสองอัน
เมื่อกี้คุณซันอยู่ข้างหน้าเลยผมกำลังออกไปคุณซันเห็นใช่ไหม
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นผมเดินออกไปใช่ไหม
ใช่ ไอ้ท็อปมันก็ยืนทำ quest อยู่นะ
ผม
สีเหลืองกับสีน้ำตาลชอบวิ่งไล่ผม
บอกเลย ตอนไฟดับผมโคตรกลัวผม
วิ่งไล่ผม
อยากรู้ทำ quest ป่ะดูหลอดนี้
ว่าจะวิ่งไปหาคุณซันแบบ
ไอ้ดีมไม่รู้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเหรอดีม
ไอ้ดีมอยู่กับสี
ไม่เห็นพูดเลย
สีแดงครับดีมอยู่กับสีแดง ใช่ไหม
คือมันไม่พูดอะไอ้ดีมอ่ะ
อืม
กินขนมอยู่
เมื่อกี้กูเดินตามจอร์ดี้ไปเลย
ตอนแรกตอนไฟดับผมโคตรกลัวเลยผมเดินกับสีแดงกับสีเหลืองเลย
กินขนมอยู่
ดีนะผมอยู่ห้องไฟพอดีผมรีบแก้ไฟเลยอะ
ผมว่าจอร์ดี้
ใช่
ผมว่าจอร์ดี้
ใช่อ่ะ ไม่เอาดีกว่าอย่าเพิ่งโหวตมั่วดีกว่าเชื่อผม
ไม่ผมโหวต skip
ไม่
ผม skip
จอ
เอาใครอะ
ดีกว่า
ดี้ไม่เป็นจอดี้ไม่เป็น
เอาคุณ
จอดี้เดินกับสีเหลืองกับผม
ซิเอาใครดีอะ
ผมโหวต skip
เหลืองไหมเหลืองไม่มีหลักฐานอะเหลือง
เหลืองกินขนมอยู่
ไม่ไม่ไม่ โอ้โห
แล้วจะโหวตใครดีวะ
ผมโหวต skip
บอกเลยว่าเหลืองไม่ได้เป็นแน่
เอา
อ้าว
อ้าวเหลืองตายแบบ
เหลืองออกอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ่ะลอง
อ้าว
เหลือง
คุณท็อปดูลองคุณท็อปดู
น้ อยใจ
โอเคโอเค
สงสารคนท็อปมา
อ้าว
แล้วใครวะเฮ้ย
เหลืองน้อยใจอมเหลืองไปแล้ว
โหวตตัวเอง
มัน ไม่มีหลักฐาน skip ก่อนดีกว่า
ไปคุณเวฟไปเดินด้วยกันกับผมไป
ไปด้วยกันทุกคนเลยเอาไงอ่ะ
ไป โอ้
ปิดตำนานไงปิดตำนานวายุสลาตันเนี่ย ในไหนในไหนตอน ในไหนตานี้ก็ตาสุดท้ายละ มาเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันทั้งหมดเลยอะ ตอนนี้ผมปิดไมค์หรือยังเนี่ยฮัลโหล
ยังไม่ปิด
เอ้า <laughs> อยู่ด้วยกันไปเลยอะเนี่ย ไหนฆาตกร
เออ
ยังไม่ปิดเลย
เอออยู่อย่างนี้แหละเออให้ฆาตกรเลย
เอาเหรอ เอาแย่แล้วลืมปิด ฆาตกรตายแน่ อย่าไปไหนอย่าไม่ต้องไปซ่อมไฟเราไปยืนซ้อนกันไว้
อาจารย์ไปด้วยกันอีกซัน
เออซ้อนก็เสียงสูงนะความเสียงโคตรสูงเลย เราไปห้องแอดมิน quest รูดบัตรอยู่ตรงนั้นจะไม่ชนะ เดินเดินดูกูทำไมไอ้เว็บ ไอ้เว็บโอ้โหมึงจะทำตัวน่าสงสัยนี่เวน อันนี้ไงไม่ต้องไปไหนเลย เอาดิ ทำไมต้องเป็นกูด้วยอ่ะ
โอ้ แต่รู้เว้ย โอ้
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 เออ
กูดาวน์โหลดอยู
ไม่เห็นใคร
โอ้
่กำลังจะเสร็จเลย
ฆาตกรต่อเนื่อง
ไอเด็ก
มีอะไรจะบอกเวฟ
โอ้ เฮ้ย สวะ
อะไรครับ
ไม่ไม่ไม่
มีอะไรจะพูดไหมครับคุณเวฟ
ไม่ไม่
โอ้ผมไม่ได้เป็นโอ้โห
ไม่เหลือไอคิวเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมก่อนหน้านี้
เสร็จกันเนี่ยไอ้เว็บ
มีอะไรจะสารภาพไหม
โอ้โห ก็บอกกูผมไม่ได้เป็น
มีอะไรจะสารภาพไหม
แต่คุณเว็บทำไฟตอนไฟดับนะ
ใช่ผมก็วิ่ง
มันทำไฟคนฆาตกรก็ทำได้
ผมก็วิ่งทำไปมีแต่พวกคุณแหละไม่ไปมีผม
เอ้าก็ผมอยากรู้ไง
คุณกี้แล้วก็คุณ
ไม่ไป
ฟิวชั่นไงว่าใครจะมาฆ่าผมหรือเปล่าผมอยาก
เดย์ไป
ไม่
รู้
เว็บ
เนี่ย พอ
โอ้
ไม่ไปได้ไง
คุณซันเดินมาปุ๊บแล้วคุณเวฟเข้ามาปุ๊บก็ฉึกเลย ถ้าไม่ใช่คุณเวฟก็ไอคิว
ผมยังไปกับคุณซันเลย
โอ้บอกด้วย
ผมบอกคุณเวฟอะ
โอ้โหเสียงรถเที่ยอะไรวะเนี่ย
แล้วแต่ผมก็บอกคุณการ
แล้วก็ แล้วก็กล่าวหาผมอีก อีกอะ
มาถูกทางแล้วจังหวะนี้มาถูกทางแล้ว
โอ้ ไปแล้ว อวกาศแล้วกู
มาถูกทางแล้วโอ้ยเสียงเที่ยอะไรวะเนี่ยอยู่หน้าบ้านปะโถ
ถูกเปล่าวะ ก็ถูก
สนใจไปดาวพลูโตกับผมไหมอ่ะ
skip ไปก่อน
Impostor สองหรือหนึ่ง
ผม skip ไปก่อน
สอง
เฮ้ย เห็นไหมไอ้
พี่ก็บอกแล้ว
เออ
กี้กูบอกแล้วไอ้กี้เห็นเปล่า
ไม่มีเลยหรอกมันไส้เอดีตอนข้าวตาเมื่อกี้
เอาเลยครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบใจก็อย่าลืม
ฟิวชั่นอยู่ดีๆ คุณซันลืมเปิดไหม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ต่อไปและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย